พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะตัวนี้ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยค่ะเป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงนะแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยเป็นเซ็ตผ้ายืดวินเวฟนะคะเซ็ตนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วยผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะคะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าคุ้มมากๆเลยตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะ นุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ไม่ยืดมากนะผ้าไม่มีซับในและเซ็ตนี้นะผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีใส่ยาวใส่สบายด้วยค่ะพี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนนะงานเสื้อของเขาจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนนะพี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดนะไม่ใช่งานสกรีนสวยมากๆเลยงานปักอย่างดีเลยนะคะตัวนี้ส่วนด้านหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะพี่ตัวเสื้อนะคะพี่ตัวนี้นะงานปักข้างหน้าสวยๆเลยเสื้อนะคะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่28นิ้วนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยนะจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะตัวเสื้อว่าสวยแล้วพี่ดูตัวกางเกงนะแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยพี่ดูทรงกางเกงสวยมากๆนะคะพี่ตัวนี้นะใส่คุ้มๆเลยเซ็ตเนี้ยกางเกงเอวนะคะพี่ก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วพี่สะโพกนะ50 52ใส่ได้และกระเป๋าหลวมทั้งสองข้างกางเกงนะใช้งานได้จริงเลยนะคะพี่กระเป๋าลึกนะตัวนี้ให้เป็นเซ็ตเลยนะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะพี่บอกเลยเซตนี้คุ้มมากขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะเซตนี้จัดให้แค่249เท่านั้นคุ้มมากๆงานปัก สวยๆแบบนี้เลยค่ะให้โปรแค่249เท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยนะถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตัวนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะเซตน้ำตาลทองให้โปรแค่249เท่านั้นสำหรับคนที่กดติดตามช่องอย่างเดียวนะ249ค่ะน้ำตาลทองนะพี่ เซตต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ขอเรียกว่าเซตสีเทานะคะพี่ทั้งเซตนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะเซตสีเทาค่ะ เซตนี้นะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้เซตนี้นะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่งานปัก ตรงนี้เป็นงานปักหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนนะเซตนี้เขียวอมฟ้าค่ะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่ตัวนี้นะเสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่28นิ้วนะคะพี่กางเกงนะพี่เอวก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วนะตัวนี้นะคะพี่สะโพกกางเกง50 52ใส่สบายเลยและกางเกงมีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงด้วยเซตนี้เซตเขียวขี้ม้านะคะพี่ เซตต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะเป็นโอรสตุ่นๆนะพี่เป็นโอรสตุ่นๆแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้เรียกสีโอรสนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้เป็นเซตสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีดำค่ะ พี่ดูดีๆนะสองสีนะ ตัวนี้นะคะ พี่สีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มชานะคะ พี่ยับนิดนึงนะเราเพิ่งแกะออกมาจากถุงแต่เวลาซักไปนะพี่ผ้าก็ทิ้งตัวสวยๆแบบเดิมเลยนะคะ พี่เซตนี้อ่อนกว่าเรียกว่าสีส้มชานะคะ พี่ ถ้าเซตนี้เข้มกว่านะคะ พี่เรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ พี่ดูดีๆนะ เซตนี้จะเป็นสีส้มอิฐค่ะ เซตต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ พี่ให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตนะคะ พี่ให้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย ผ้าดีผ้าสวยเลยตัวนี้นะคะ ให้โปรแค่249เท่านั้น ตัวนี้ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกะปินะคะ ตัวนี้นะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ พี่ เซตนี้จะเป็นเซตสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะ งานปักทั้งหมดเลยสวยๆเลย เซตนี้นะคะ พี่สีเข้มกว่านะ จะเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ เซตนี้เรียกส้มอิฐนะ เซตนี้นะคะ พี่สีอ่อนกว่าจะเรียกว่าสีส้มชานะคะ พี่ดูดีๆนะ เข้มกว่าเรียกส้มเรียกส้มอิฐอ่อนกว่าเรียกส้มชานะ เซตนี้นะคะ พี่จะเรียกว่าสีดำนะคะ เซตสีดำนะ เซตนี้จะเป็นโอรสตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้ เซตนี้จะเป็นโอรสตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้นะ เซตต่อไปนะคะ พี่จะเป็นเซตเขียวขี้มานะคะ ตัวนี้ ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ กางเกงเอวก่อนยืด 32 ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วทรงสวยมากๆ สะโพก 50 52 ใส่สบาย และกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ พี่เซตนี้จะเป็นเซตเขียวอมฟ้านะคะ เซตต่อไปถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทานะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะ พี่ให้โปรพี่พิเศษแค่249เท่านั้น ทั้งเสื้อทั้งกางเกงอย่างดีเลยนะคะ